สาวโคราชมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้พามากินตำข้าวโพดเด้อพี่น้องจ๋านี่ ตำข้าวโพด ใส่กุ้งจ้ะพี่น้อง ใส่กุ้งเด้งๆเลยจ้ะ มามาพี่น้องกัน พี่น้องจ๋า ก็สิมีขนมจีน ขนมเส้นพี่น้อง น้องขนมเส้น น้องจ๋า ขนมเส้นเหนียวนิ่มดีดีพี่น้อง เส้นยังเส้นน้อยๆนึงจ้ะ นี่ซื้อขนมเส้น อีกถุงหนึ่งอีกสีหนึ่งพี่น้องเส้นน้อยๆเด้งดึงดีมากเลยจ้ะ มากินกันพี่น้องจ๋า อือหือ กุ้ง เด้งดึงเด้งดึง ขอสดอือ หือแซ่บแซ่บ สดน้ำหัวจิ อืม เส้นเหนียวนุ่มครับ ฝนตกอีกแล้วพี่น้องไปใช้บ่ได้แล้วไปหาเห็ดบ่ได้แล้ว แซ่บแซ่บแซ่บ มาแซ่บนำกันเด้อจ้า กุ้งเด้งๆ หมกพริกบ่เผ็ด แดงซื่อพี่น้องบ่เผ็ด สุดใจสุดใจ พริกซื้อมาจากเมืองไทย หมาน้อยนั่งเฝ้า อืมแบบ ขนมจีนเส้นหน่อยค่ะคุณน้อง ขนมจีนเวียดนามจ้ะ ซื้อใน เยอรมันนะพี่น้อง อืม อร่อย กินผักเยอะๆ คือหมูยอจากพี่น้องค่ะ หมูยอเยอรมันจ้ะพี่น้อง ปาปริก้า อืม ชื่นใจ หวานชื่นใจพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเฮ็ดกินพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ ข้าวโพดกับหวาน ใส่แครอทนิดหน่อย อร่อยเลิศ อยู่เมืองนอกพี่น้องจ๋ามีความสุขคือการได้กินจ้ะพี่น้อง คือกินตำบักหุ่งจ้ะ มันตำบักหุ่งบักหุ่งมันแพงพี่น้องกินแครอทจ้ะ อืมเพราะแครอทนี่ก็สุดยอดแล้วจ้ะ แพงบักหุ่งบักหุ่งมันแพงพี่น้อง อืม ขนมจีนก็เส้นน้อย อ้าว แค่ทัก